สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกิติยาดาไลฟ์นะนิวซีแลนด์นะคะ วันนี้เราพาเพื่อนทุกคนออกนอกสถานที่นะคะ มากับพี่แมวนะคะ จะพาเพื่อนๆไป เที่ยวในเมือง chrischurch กันนะคะ วันนี้เป็นวัน สำคัญอีกวันหนึ่ง เป็นวันที่ทุกคน happy กันมากๆ หลังจากคริสต์มาสเมื่อวานนะคะ วันนี้เป็นวัน Boxing Day ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะ เป็นวัน ที่ทุกคนออกมา ช้อปปิ้งซื้อของให้ครอบครัวให้เพื่อนให้คนที่เรารักนะคะ เพราะว่าวัน Boxing Day เนี่ย นิวซีแลนด์เขาจะ มีการลดราคา เซลล์สินค้าต่างๆ มากมายทุกๆอย่างเลยนะคะ ตามร้านค้าในห้างนะคะ คนก็จะออกมาช้อปปิ้งกันเยอะมากมายเลย วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศ ในห้างวัน Boxing Day ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงคึกคักคนเยอะไหมนะคะ ตามเราสองคนไปดูกันเลยนะคะ
มีแต่คนเข้าห้างจอดโดยใส่น้องพี่น้อง
นี่นะคะทุกคน เรามาในตัวเมือง chrischurch นะคะ เรามาในเขตที่ชื่อว่าลิกตันใน chrischurch นะคะ คนที่อยู่นิวซีแลนด์ก็คงจะพอทราบเนอะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ค่อนข้างจะ รถเยอะมากๆ วันนี้เป็นวัน Boxing Day นะคะ หลังจากวันคริสต์มาสเมื่อวานนะคะ วันคริสต์มาสเขาจะอยู่แต่ในบ้านกันนะ เพราะว่าตามร้านตามห้าง ปิดหมดนะคะ อยู่กับครอบครัว แล้วพอวันนี้เป็นวันที่ 26 หลังจากเมื่อวานคนก็จะเริ่มออกมานอกบ้านกัน ร้านค้าต่างๆ ก็จะเปิดแล้วนะคะ ไม่รู้จะมีที่จอดรถหรือเปล่านะคะ เรามาลุ้นกันนู่นที่จอดรถจะอยู่บนตึกนู้นนะคะ เข้าได้ไหมอ่ะ
แทรกไม่ได้ไม่ได้แทรกไม่ได้
คือไม่ได้เข้าเลนที่จะเลี้ยวนะคะ แล้วก็ต้องไปอ้อมแล้วคราวนี้
ทางนู้นก็ยาวเหมือนกันนี่
น่ะ จะมีที่จอดรถไหมอะ
ไม่มี
ทุกคนคะคือตอนนี้มีปัญหา เรามาช้านะ มาบ่ายแล้วอ่ะ เราไม่มีที่จอดรถเลยอ่ะ ตอนนี้กำลังวนหาที่จอดรถนะคะ นี่คือปัญหาของ วัน Boxing Day นะ คนออกมา ช้อปปิ้งกันเยอะมากเลยอ่ะ เรากำลังวนหาที่จอดรถอยู่นะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า หาที่จอดรถนะคะ มีแต่รถอ่ะ เต็มเลยอ่ะ คนเขา
อันนี้มันเลี้ยวตรงไหน
หาที่จอดรถกัน อ๋อมันไม่เลี้ยวตรงนี้ล่ะแมว
ข้างหน้าน่าจะดีกว่า
อ่ะ
เพราะว่าข้างบนไม่มี
นี่เป็นห้างห้างหนึ่งนะคะ
ทาง
ในลิกตัน ลองหาที่จอดรถ ดู เขาให้จอดได้แค่120 นาทีนะ นี่รถเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่คือในเมือง chrischurch นะคะ ในห้างใหญ่ห้างหนึ่ง แล้วเป็นวัน Boxing Day คนมาช้อปปิ้งกันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ หาที่จอดรถยากมาก เพราะว่าที่จอดรถที่ New Zealand นี่ไม่เยอะนะ ตามเราไปดูนะคะว่าเราจะได้ที่จอดรถไหม โอ้เต็มหมดทุกที่เลยค่ะ นี่คือปัญหาใหญ่ในเมืองหลวงแล้วเวลา มีวันเทศกาลที่คนออกมานะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกที่เลยอ่ะ น่าเบื่อมากอะค่ะ นี่คือหน้าห้างนะหาที่จอดรถไม่มี เฮ้ยในที่สุดเราก็ได้ที่จอดรถแล้วนะวน ประมาณ 20 นาทีนะถึงจะได้นะคะ ที่จอดดาดฟ้านะคะ คนวนหากันเต็มเลย นี่นะคะ บรรยากาศข้างในห้างคนเยอะมาก คนมาช้อปปิ้งกันอะ คนเต็มร้านเลยเพื่อนๆนี่นะคนเยอะมากเลยอะ busy มากเลยยุ่งมากเลย ก็มาดู ของที่ใช้ถ่ายวิดีโอนะคะถ่ายคลิป YouTube นะ แต่ว่าพนักงานไม่ว่างเลยลดราคาเต็มเลยอะค่ะเนี่ยป้ายแดงลดราคาเต็มเลย
กระทัดรัดกว่าหรือเปล่า ลองดูลองดูชอบแบบไหน
ลดราคาหมดเลยลดราคาเต็มเลยนะคะ ไปกันต่อ เยอะมากเลย มีแต่คน เมื่อกี้เราไปโนลิมมิ่งมานะคะ เราเอา ของที่มีปัญหาไปเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ซื้อของมาเพิ่มด้วย มาดูแว่นนะ แว่นลดราคา 20% หมดเลยนะคะ อันนี้ของ Ray-Ban เพราะแว่นตาเก่ามัน เสียหมดแล้ว Ray-Ban ลดราคา 20% นะคะ กำลังเลือกอยู่ เยอะมากๆเลย ลดราคาทุกร้านเลยนะ ลดมากลดน้อย ลดราคาทุกร้านเลย ลดมากลดน้อย 50% 60% 20% แย่งกันซื้อเหมือนแจกเลย เบียดเสียดกันซื้อเหมือนแจกฟรี ออกไปข้างนอกดีกว่า ข้างนอกก็คนเยอะ นี่คือบรรยากาศข้างนอก รถก็เยอะ คนก็เยอะ ไม่รู้คนเขา นี่แหละคนเขาเก็บเงิน ไว้ปีละครั้งแล้วมาซื้อของ เนี่ยถึงต้องต่อแถวเข้าร้านเลยอ่ะ นี่บรรยากาศข้างนอก แดดดีมากค่ะ
20% เอง
20% ทั้งร้านนะจ๊ะ Rebel Sport จะขายเสื้อผ้ากีฬาอุปกรณ์กีฬานะคะ คนก็จะเยอะๆประมาณนี้ 20% หมดเลย ทุกยี่ห้อ Nike Adidas ลดราคา อุปกรณ์การกีฬา อุปกรณ์กีฬา คนเยอะมากๆอ่ะ ทุกที่เลยเสียดอึดอัดมาก คนเยอะมากๆเลยค่ะ เหมือนแจกฟรีเลยอ่ะ ไปทางไหนก็เบียดกัน เบียดเสียดกันหมดเลย ตามไปดูกันต่อเลย เครื่องสำอางก็ลดราคานะคะ 20% อันนี้ นี่นะ ลดหมดเลย 30%
อยากได้นาฬิกา
พี่แมวอยากได้นาฬิกานะ
เออแต่ไม่มีนะ
แต่ว่าได้หลายอย่างละพอ ได้หลายอย่างมากแล้วพอ นี่เราเจออ้อยนะคะเพื่อนๆ
ลิ้นจี่ก็มีนะเมื่อกี้
มีอ้อยขายด้วยอ่ะ
อืม ลิ้นจี่โลละ49เหรียญ
อันนึงอ่ะเกือบ100 บาทอ่ะเพื่อนๆฮะ ไหน นี่นะเจออ้อย มีลิ้นจี่ด้วยนะ นี่นะ ลิ้นจี่ ราคา50 ดอล ต่อกิโลนะคะ สุดยอดอ่ะ คือมะม่วงกวนนะคะ เป็นแผนมะม่วง อบแห้งนะ เป็นมะม่วงอบแห้ง โลละ ขีดละดอล99นะ อร่อยมากค่ะ ชอบทาน เขาให้ตักแบบนี้นะ ตักใส่ถุง แล้วเป็นถุงกระดาษด้วย รีไซเคิลนะ
มีที่ว่า
กลับแล้วค่ะ คนเยอะมาก ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นนะคะ 5 โมงเย็น มาลานจอดรถแล้ว รถก็ยังเยอะอยู่นะ แดดเปรี้ยงเลย อยู่โอเค รถก็ยังวนหาที่จอดรถอยู่ ก็ยังหากันอยู่นะ คนยังเยอะอยู่ เพราะว่าวันนี้ ห้างปิด 2 ทุ่มนะคะ ห้างปิดช้านะ ที่จอดรถบนดาดฟ้านะ แด ดแรงมากเลย 5 โมงเย็นแล้วนะเนี่ย เก็บของขึ้นรถ กลับออกมาแล้วนะคะทุกคน คนเยอะมากๆเลยค่ะ เต็มห้างไปหมดเลย เบียดเสียดกันซื้อของเหมือนแจกฟรีเลยอะ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงครึ่งเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะ แล้วก็ ออกเดินทางกลับบ้านกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เมื่อกี้พาทุกคนไปดูบรรยากาศในการช้อปปิ้งในวัน Boxing Day นะคะ เป็นวันที่ทุกคนเหมือนกับว่ารวบรวม เก็บเงิน เก็บหอมรอมริบมาตั้งนานแล้วนะคะ ก่อนคริสต์มาสเนาะแล้วเขาก็ นำเงินที่เก็บนะมาช้อปปิ้งมาซื้อของ มันมีการลดราคาค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกร้านเลยก็ ลด 20% 30% 40% ก็แล้วแต่นะคะ คนก็เลยเก็บเงินไว้เพื่อจะมาซื้อของกันในวันนี้นะคะ เป็นเทศกาล หลังวันคริสต์มาส1วันนะคะ บางร้านนะ ต่อแถวต้องต่อแถวเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหมแล้วก็ คนเข้าไปในร้านเยอะมากไม่ดีเขาก็บอกว่าให้รอคิวแป๊บหนึ่งนะคะ เข้าไปไม่ได้เพราะว่าคนข้างในเยอะ ก็อย่างเช่นร้านกระเป๋านะคะ ผู้หญิงก็จะค่อนข้างเยอะเข้าไปเลือกกระเป๋านานใช่ไหมคะก็ตามร้านต่างๆก็ คนแน่นทุกร้านเลย ก็ก่อนที่จะเข้ามาในห้างได้ก็ ขับรถวนหาที่จอดรถประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าโชค ก็ยังโชคดีเนอะที่มีคนเขาออกพอดีก็เลยได้เสียบเข้าแทนไม่งั้นก็ อาจจะวนไปอีกนานกว่านี้นะคะ วันนี้เราก็ได้ของมาประมาณหนึ่งนะคะ ไม่เยอะมากก็พี่แมวแกก็จะได้แว่นใหม่มาอันนึง ของ Ray-Ban นะแล้วมันลดราคานะคะ 20%คนมันเยอะอะค่ะ รู้สึกอึดอัด อึดอัดแล้วมันต้องใส่แมสตลอดเวลาไม่กล้าถอดแมสเลย เพราะว่า คนเยอะมากชมบรรยากาศกันประมาณนี้นะคะ ส่วนตอนนี้เกดกับพี่แมวก็กำลังขับรถเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ จาก ในตัวเมือง christchurch นะคะ ขับกลับไปแฮนเมอร์สปริง ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะ วันหยุดคริสต์มาสของเรานะคะ เราได้หยุดกันแค่ 3 วันนะคะ มีเวลาแค่ 3 วันเท่านั้น ส่วนปีใหม่เราไม่ได้หยุดนะคะ ก็ทำงานกัน หลังจากนี้ก็กลับไปทำงานกันอีกยาวเลย ปีใหม่ ยุ่งมากๆค่ะ เพราะว่า ผู้คนนักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวกันช่วง สิ้นปีเยอะนะคะ แล้วก็คนใน New Zealand ก็ ออกไปเที่ยวนอกประเทศไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ประเทศยังคงปิดอยู่นะคะ เขาก็เลยเที่ยวกันในประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวเทศกาลวัน Boxing Day หลังวันคริสต์มาสนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ พาท่องเที่ยว พาไปดูนู่นดูนี่ในนิวซีแลนด์นะคะ พาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในนิวซีแลนด์ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูและมีความสุขนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามให้เอด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเอก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันเหมือนเคยนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามดูกันต่อนะคะว่าเราสองคนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนต่อ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุข Happy New Year ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆคนนะคะนี่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นะคะรถก็ เริ่มออกกันมาจากเมืองแล้วนะคะ จากในเมืองนะคะ แดดดีค่ะ ร้อนมากๆ เขาก็จะออกมา ปล่อยน้องวัวน้องแกะให้มาทานหญ้านะคะ แล้วก็จะฉีดน้ำ ให้เย็นด้วย ให้มีความ เย็นสดชื่น ให้หญ้านะคะหญ้าจะได้ไม่ตายนะคะ ถ้าอากาศร้อนเมื่อไหร่ก็ต้องออกมา ฉีด ให้หญ้าให้ผักนะ บางคนเขาก็ปลูกผักไว้นะคะ อากาศร้อนนะคะก็เลยต้องฉีดน้ำ ให้หญ้านะคะ โอ้ดูแดดสิคะ อาทิตย์ยังไม่ตกเลยอะตอนนี้น่าจะเป็นเวลา 6 นาทีทุ่มหนึ่ง น้องวัวมากินหญ้า ปล่อยน้องวัวมากินหญ้า